มาเด้อจ้าบัดนี้มาเบิ่งซอกับ
ใจเกินไป
แม่แตนใจเกินแสนสิหอมกัน
อันลูกข่อยสิวันที่29นั่นสิมาไหมไปลายมือ
ไป
ไปกดทม
อ๋อ
ยังไม่ได้เอาโจ๊กลังมาเลย
ซอยว่าสีดำหนี้จากมุเจ้าแล้ว
อันนี้เขาติดเขาไว้ไงเขาก็เลยอยากได้ไปให้
ขวดเดียวเลยเอาไว้ให้น้อง
ขออนุญาตเด้อจ้าท้องคือเป็นใหญ่ๆแฟนค่ะบาท้องคือใหญ่ๆ
ขวด อุ้มเจ้าอย่ามาว่าลูกข่อยให้กินหยังอยู่
<laughs> ท้องคือใหญ่แท้จ้า
ข่อยอุตส่าห์ว่าแน่สุดแม่ข่อยอยากได้ยังว่าเขาขึ้นไปเห็นแรก
อยากได้อีกแล้วโอ้
บ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้
ยมีแต่อยากได้กับอยากได้
เห็นแล้วก็สีมักความไหม
บ่มีอย่างที่ว่าอยากได้ของน้องเลยเนาะ ล้างรถให้ลูกเขยด้วยนะจ๊ะ
เอ้ยขี่รถออกเรียบร้อย
อ้างให้เนาะจ้าว่าล้างรถให้ลูกเขยซะเป็นอ้างให้
เอามึงเจ้าเห็นไปป่ะนี่
เห็นแล้วจ้าเห็น
คนเขาเบิ้งเท่าไรน่ะ
1,500 คน
ก็ขอดาวเห็นแล้วจนนอนแล้วหอม
ได้ดาแล้วค่ะล้างรถได้ 300
เราได้เท่าไหร่ว่าแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวเบิ้ง
บอแมน ถ้าเสียข่อยหอมเอาดาวไหม
แฟนค่ะแม่แตนจ้าถ้าจะให้
มันเป็นกล่องนะแต่ว่า
แม่แตน
วัสดุเหรอ
โอ้มันอยู่มุมไหนเป็นตาติ
เรื่องตาดำมันอยู่ตรงไหน
โอ้ยเอาไม่เอามา
ชุดเก่งงามอีหลีเนาะเป็นอยากได้อีหลีละ
ไป
อีหยังก็อยากได้ของลูก
ว่าจะไหนจะมาทองไงมันไม่มีอย่างเลยเนี่ย
มาเบิ่งคนหอมกันเด้อค่ะวันนี้เด้อจ้า
มุเจ้าเบิ้งในยังไงว่าลูกท้องข่อยไงโอ้โอ้
ตัวแม่ไงก็
ว่าได้เว้าดีจักเดีย
ไปละ หอมก็ได้
ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาดูคนหอมกันเอาจ้าโอ้ยสมกับคืนฮอดเอา
เขาหอมไม่ได้เพราะว่าดิสติเอาแต่
เออ
แต่ว่าท้าแป้งยังเอาลงไปโอ
เขากั้นใจเลย
้
ถ้าแปลกกันละถ้าแปลกอีหยัง
ถ้ามีลา มุข่อยหอมกันแล้ว
คือเหนียวแท้
จ้า
เอาล่างรถเนาะ
ป้าเอากาแฟตัวเองด้วย
ใช่ละ
เอาไปให้ซอยน้ำ
เอามุข่อยไป
ต่างคนต่างจะแยกย้ายกันเด้อจ้าบัดนี้น้องก็สิขึ้นเครื่อง
จ้า ไปเวลาไป
เดินทางปลอดภัยจ้าลูกจ้า
หุ่นเนี่ยก่อนมัก เป็นหุ่นเป็นหุ่น
อัน แม่แตนผู้อยากได้ผู้ รถเรายังไม่ล็อกนะคะ
แบ่งครับเขาขี่คันนี้ เขาขี่คันนี้
แบงค์จะขึ้นรถไปกับน้องไม่ใช่เหรอ
เอาลูกสม
ที่เป็นที่ข่อยว่าไปเลยไปแบบเดียวกันเลย
เราจะไปซื้อของให้นางรำจ้ะ
ด้วยแม่กับแม่
โอ้ยเก็บเม
ก็เอาน้ำไปกินกับขวด
เก็บเมนซอยดำหมูเจ้าไ่เห็นคนหอมกันเนาะนี่เนาะเอ้ยซอยกำลังมาสีดำคือป้าว่าอยู่
เอ็นข่อยขึ้นไปยังเอ็นข่อยไปเบิ้งสุด
เจว่าสุดงามเต
อะไรวะอุ้ยอยากได้ให้ได้บางสิ
ขอบคุณสำหรับ 1,600 ท่านนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
ย้าย1,600เลยย้าย
พี่1,600เดี๋ยว
เขาสี
พูดให้ตลอดออดดีพูดไปคนน้ำคนเขาเขาปะ เขาสิประทันเขา
โทรศัพท์เขาก็ฮ้อนหรอดิป้า
ท่อนละติ
จ้า
เดี๋ยวน้ำไปนะ
มันก็บ่อยู่ได้หลัก2 ชั่วโมงแล้ว
เออเพิ่นก็อยู่น้ำเฮาโดนโดน
แล้วมันไปไต่สะพาน
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไปไต่สะพานคุณเลย
ตีคือว่า คือพาเขาจะออกทางหน้า
โดนโดนเทียจ้ะซอย
คือออกมาเดียวกันนี่เรา
ซอยก็สิบังคับตะน้องกับป้าหอมตะกันให้แฟนคลับเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
จะไปโรงเรียน หาแม่ได้ลูก ไปน้ำขันวางกัน
เพราะเป็นกำลังใจให้น้องไปเฮ็ดงานเนาะค่ะโดนโดนเที่ยแม่ก็ได้หอมลูกลูกก็ได้หอมแม่
ก็ตายมันก็ออกคือเก่าหลุดเนี่ย
ออกซอยเก่าคือเก่าเหรอแม่เขาของบ่เลี้ยว
น้องไปทางน้ำเฮาบ่เดี๋ยวนี้
ไปนะห้างเขาเนี่ยแหละมันคนละซอย
ป้า เห็นออกนี่ นี่ปะเนี่ย
ชึบ
สุเทียเฮาก็บ่ออกซอยนี่จักเทียซั่น
มันมีสอง นั่น
นู่นอรดีไปแล้วนู่นโอ
เออสุดท้าย้เขาก็ไปหมองเก่าเก่าละเก๋เอ้ย
เราก็ตามก้นรถน้องไป
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เหมือนมันเลี้ยวขวาคือเราอยู่เห็นบ่
โอ้ย
เขาขี้ข้านย้อนสอนรถ
เขาย่านสอน
เขาข้านอันนั้น
หมู่เฮานี่รถเฮาเลี้ยวไง
เขาก็เลยมาน้ำเขา
เออเฮาก็ไปตามก้นเข้าไปแล้วเนาะ
โอ้ เขาก็เลย
ท้ายแม่ท้ายแม่ท้ายแม่คลิปอันได้กูเห็นก้นไปแล้วน่ะ
เป็นคน
เห็น
นั่น
อะไร
แล้วเห็นฮอดแก้มอรดีพุ่นเห็นฮอดท้องอรดีพุ่นน่ะ
ป้าท้องงามกระ
เออ
ท้องบ่มีอันนั้น
ผู้ใดก็สงสัยว่าท้องใหญ่ไป
อ๋อแบบว่าโมเมนต์
โอ้
เอ้
เฉยๆไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยผู้ใดก็อยากเห็นรถเล็กก็เลยว่าท้องใหญ่ไป
เลยสงสัยเป็นว่าพี่น้อง
เออพี่น้องสงสัยว่าท้องใหญ่ไป
ปล่อยห้างอยากให้มีก็มึงเจ้าคน รถเป็นตากแดด
มันเป็นธรรมชาติเพราะว่ามันมี
มันไม่มีห้องเนาะ
อันคอยเปิดประตูเชิญครับท่านพระว่า น้ำกันเลย
วันนี้เขาสงสัยป้าดิซุมือเขาเปิดให้เลยมื้อนี้เขาสงสัยป้าได้ยิงแขวใช่มันยิ้มแบบเห็นแขวเซินครับเขาเลยวางสิล่ะ
อ่า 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 อ่าเดี๋ยว
เขาสงสัยว่าไม่นี่คือไม่ยิงแขววะมื้อนี้ เดี๋ยวนั่นจ้ารถน้อง น้องก็สิไปสนามบิน
เจ้าก็ตีเลี้ยวเลย
ป้าก็สิไปร้านซื้อของให้ นางล้ำจ้ะ
หมู่เฮาจะไปอัน
บ๊ายบายอรดีโชคดีจ้าเดินทางปลอดภัย
เฮาจะไปซื้อของเฮาสิ
ลา
ไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อน
เออโอเค
ไปใส่ก้อนนี่
เพราะว่า
ก็มองที่ข่อยว่านั่นล่ะวัดหนองแวงนั่นล่ะไปเลี้ยวไป
กินข้าว เพราะว่าค่อยไม่เสียเวลารถน้องกำลังจะไปสนามบินจ้า
ลงเสียเวลากินแล้วเราก็ไปเลย
จ้าเดี๋ยวจ้าสามคนท่านได้ลงโตกันนี่จ้า
เดินทางปลอดภัยอรดีแบ
รู้ว่าข่อยจะไปทางไหนจ้า
น
ไปเลยเราก็ไต่สะพานเลยเด้อ
นี่แหละค่ะขันมาแล้วมุกข่อยสิโซกันนี่สิละจ้าพี่น้องแก๊ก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  ใต้สะพานนี่มันเฮาเลี้ยวอยู่ตลอดนี่เป็นยังคือ
แม่นเฮาเลี้ยวนี่
นั่นเราเป็นยังคือบอกน้องแต่ว่าใต้หรือน้องสงสัยมันมีใต้บางไหนอีกสิเนี่ย
เฮาก็ย่านเจ้าเลยไป
โอ้
เพิ่งอันไปพุ่นมันสิได้
จ้าน้องบ่เลยหรอกจ้าน้องคล่องอยู่
เขานั่นไง เพราะว่า
อันนั้นเขาที่ไปสนามบินเขาเลยเขาที่ไป
เขาไปสนามบินเขาต้องไปเธอพูดไปพูดล่ะ
บ่ต้องไปน้ำเขา
บ่ว่าต้องไปเขาก็แยกลงนี่ล่ะไปไต่สะพานนี่ล่ะ
จ้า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  จ้า
วันที่23จะได้มาหับลูกกัน
ซอยซอย
จะโสกันแล้วไปขายกระท่อมน้ำพญานั่นนี่แหละ
จ้า ซอยซอยขออนุญาตจบไลฟ์แล้วจ้าโทรศัพท์มันฮ้อนฮ้อนเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะเพราะเป็นยากะใสเห็นคนหอมกันก็มีความสุขแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวโอ้ยรถดำสิบันนี้รถดำสิบันนี้
จ้าขออนุญาตดำเด้
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้
เดี๋ยว
อ
อ
ไปหอดร้านกินเขากันจังไร
จ้าเพราะว่าโทรศัพท์มันฮ้อนเห็นป้ากับอันนั้นอันน้องหอมกันก็มีความสุขแล้วเนาะจ้า
แฟน
จ้า
ฝากกดแชร์กดไลค์เพจป้าแต๋นใจเกินแสนไปหลายๆเลยจ้า
มาส่งลูกไปทำงานที่กทมค่ะ
ฝากเพจซอยกุ้งน้ำพร้อมเบ้าดูๆแยะๆจะเจาะจะแจะอยู่นี่แหละจ้า
เมื่อใดสิได้มานะมัน 29 ค่ะ
ขอบคุณนะจ้าที่ติดตาม 1,500 1,600 ท่าน ขอบคุณที่เข้ามาเบิงหมูหนูโซ กันให้หมูเจ้าเบิง สวัสดีนะคะ ไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ